การเกิดใหม่ของบุรุษสู้ชีวิต ตอนที่ ห้า ความลับของร่างกาย ตอนที่สอง แม้ว่าหนิงเฉิงจะไม่สามารถรวบรวมลมปราณได้ แต่เขาก็ยังคงเป็นลูกศิษย์ของสำนักชางฉิง และยังเป็นสมาชิกของตระกูลหนิงอีกด้วย ด้วยเหตุนี้เองเขาจะรู้เกี่ยวกับบางสิ่งบางอย่างเกี่ยวกับการบ่มเพาะ เขารู้มาว่าผู้ฝึกตนสามารถฟื้นตัวจากบาดแผลได้อย่างรวดเร็ว แต่มันก็ไม่เร็วเท่าเขาอย่างแน่นอน เมื่อวานรอยแผลเป็นบนร่างกายของเขาชัดเจนมาก แต่วันนี้เมื่อเขามาถึงขอบเขตการรวบรวมลมปราณ แผลเป็นที่มีก็จางลงอย่างมาก ซึ่งถือว่ามันผิดปกติเล็กน้อย ในขณะนั้นเองจู่ๆก็มีเสียงฝีเท้ารีบเร่งเข้ามา เห็นได้ชัดว่าเสียงฝีเท้าเหล่านี้กำลังวิ่งมาที่ลานที่เขาอยู่ ซึ่งทำให้หนิงเฉิงสะดุ้งอยู่ในใจ เขาอาศัยที่นี่มาตั้งหลายวันแล้ว แต่กลับไม่มีใครมาหาเลย ตอนนี้เมื่อเขาได้ยินเสียงฝีเท้า เขาก็รู้ว่าเป้าหมายของคนพวกนี้คือเขาอย่างชัดเจน หนิงเฉิงไม่มีเวลาที่จะไตร่ตรอง เขารีบวิ่งเข้าไปในบ้าน หยิบเสื้อผ้าที่สะอาดออกมาและสวมใส่อย่างรวดเร็ว หนิงเฉิงเพิ่งจะสวมใส่เสื้อผ้าของเขาได้ไม่นาน จี้ลั่วเฟยที่ดูค่อนข้างวิตกกังวลก็ผลักประตูเข้ามา ทำไมเจ้าถึงกลับมาล่ะ ไม่เห็นจี้ลั่วเฟย หนิงเฉิงก็ถอนหายใจด้วยความโล่งอก เนื่องจากเขาเคยทำให้เซียนหยวนกุยขุ่นเคืองมาก่อน หัวใจของเขาจึงค่อนข้างกระสับกระส่าย กลัวว่าเซียนหยวนกุยจะมาแก้แค้น เมื่อจี้ลั่วเฟยเห็นว่าหนิงเฉิงสบายดี เธอจึงแอบผ่อนคลายและพูดด้วยน้ำเสียงเรียบๆว่า ข้าได้ยินมาว่าเจ้าทำให้เซียนหยวนกุยขุ่นเคือง หนิงเฉิงคิดว่าจี้ลั่วเฟยจะเริ่มบ่นด่าเขา เขาจึงไม่ยอมให้เป็นเช่นนั้น เขารีบพูดขึ้นมาว่า เขาเป็นคนที่กล่าวยั่วยุข้า แม้ว่าเรื่องแบบนี้จะเกิดขึ้นอีกครั้ง ข้าก็ยังคงจะเข้าไปช่วยเหลือเด็กคนนั้น การปล่อยให้เด็กถูกเหยียบย่ำตายต่อหน้าต่อตาเขานั้น หนิงเฉิงคงทนดูไม่ได้ และไม่ยอมอยู่เฉยๆเป็นแน่ สำหรับเขาแล้ว หากปล่อยให้เด็กน้อยถูกเหยียบย่ำตายต่อหน้าต่อตา มันคงจะทำให้เขารู้สึกผิดไปตลอดชีวิต ตรงกันข้ามกับสิ่งที่หนิงเฉิงคิด จี้ลั่วเฟยพูดด้วยน้ำเสียงเชื่องช้าโดยไม่คาดคิดว่า สถานะของเซียนหยวนกุยในเขตปกครองชางฉิงนั้นไม่ธรรมดา ถ้าเจ้ายังอยู่ที่นี่ต่อไป เจ้าจะต้องตายอย่างแน่นอน เอ๊ะ เอ๊ะ จู่ๆจี้ลั่วเฟยก็หยุดพูดอย่างกระทันหัน เขามองดูหนิงเฉิงอย่างตั้งใจ หลังจากนั้นครู่หนึ่ง เธอก็พูดว่า นี่เจ้ารวบรวมลมปราณได้สำเร็จแล้วอย่างนั้นเหรอ กลิ่นภายในบ้านนี้เป็นเพราะสิ่งสกปรกจากร่างกายของเจ้าหรือเปล่า หนิงเฉินรู้ว่าจี้ลั่วเฟยได้กลิ่นนี้เมื่อเธอเข้ามา แต่เธอไม่ได้พูดต่อหน้าเขา แต่ตอนนี้เธอรู้สึกถึงพลังฉีในร่างกายของเขาได้ เธอก็เลยโพล่งออกมา ใช่ ข้าเพิ่งรู้สึกถึงอะไรบางอย่างได้ แต่แค่ฝึกฝนนิดหน่อย ข้าไม่คิดว่าจะสามารถรวบรวมลมปราณได้สำเร็จ มันโชคดีจริงๆ หนิงเฉิงตอบด้วยรอยยิ้มและท่าทีเขินอาย หลังจากที่ฟังคำพูดนี้แล้วจี้ลั่วเฟยก็ไม่ได้ตอบในทันทีแต่กลับจ้องมองไปที่หนิงเฉิงเธอจ้องมองเขาตั้งแต่หัวจรดเท้าหนิงเฉิงต้องการจะถามจี้ลั่วเฟยแต่จู่ๆเขาก็รู้สึกว่าเหมือนหัวใจของเขาถูกบีบรัดเขาเพิ่งจะเข้าใจความหมายในคำพูดของจี้ลั่วเฟย จี้ลั่วเฟยจากกับเขาไปได้ไม่นานโดยที่ร่างกายของเขายังอยู่ในสภาพย่ำแย่มันควรจะเป็นเรื่องยากมากที่จะฟื้นฟูสุขภาพร่างกายของตัวเองมันจะเป็นไปได้อย่างไรที่เขาจะมาถึงขอบเขตรวบรวมลมปราณขั้นที่หนึ่งได้เห็นได้ชัดว่าเขาต้องมีความลับอะไรบางอย่างถ้าจี้ลั่วเฟยมองเห็นได้แล้วทำไมคนอื่นจะมองไม่เห็นล่ะเขาเพิ่งออกมาจากคุกแท้ๆทุกคนก็รู้เรื่องนี้แน่นอน แม้ว่าหนิงเฉิงจะไม่รู้ว่าความลับในร่างกายของเขาคืออะไรแต่คนอื่นๆคงไม่คิดเช่นนั้นพวกเขาอาจจะแยกร่างกายของเขาออกเป็นส่วนๆเพื่อหาความลับนี้ก็เป็นได้ ลั่วเฟยในเมื่อข้ามาถึงขั้นรวบรวมลมปราณขั้นที่หนึ่งแล้วข้าเองก็อยากไปที่สำนักด้วย โดยไม่รอช้าหนิงเฉิงก็เข้าใจสถานการณ์ของตัวเองสำหรับเขาคราวนี้มีเพียงสำนักชางฉิงเท่านั้นที่สามารถช่วยชีวิตเขาได้หากเขายังอยู่ข้างนอกมันก็มีความเป็นไปได้ว่าเขาจะถูกฆ่าได้ทุกเมื่อตอนแรกจี้ลั่วเฟยยังคงวิตกกังวลเกี่ยวกับความลับที่ร่างกายของหนิงเฉิงเก็บเอาไว้แต่หลังจากฟังคำพูดของหนิงเฉิงแล้วเธอก็เลิกคิดเรื่องเหล่านั้นไปหนิงเฉิงมักจะเรียกเธอว่าเด็กน้อยเสมอแต่ตอนนี้มันเปลี่ยนเป็นลั่วเฟย ด้วยความทุกข์ทรมานทำให้คนเติบโตขึ้นเร็วขนาดนี้เชียวหรอ จี้ลั่วเฟยก็ตอบสนองอย่างรวดเร็วตอนนี้ไม่ใช่เวลามาคิดถึงเรื่องเหล่านี้จากนั้นเธอก็พูดขึ้นมาว่า ข้ากลับมาเพื่อพาเจ้าเข้าไปที่สำนักชั่วคราวเพราะเจ้าได้ไปก่อเรื่องเอาไว้แต่ตอนนี้เจ้ามีคุณสมบัติที่จะเข้าสำนักแล้วไม่มีใครสามารถมองข้ามเจ้าได้แต่ถึงกระนั้นเจ้าก็ไม่ใช่ลูกศิษย์ของสำนักอีกต่อไปดังนั้นเจ้าจะไม่สามารถเข้าเรียนในชั้นเรียนของสำนักได้ผู้อาวุโสมู่หัวหน้าผู้บ่มเพาะของสำนักเป็นคนดีมากเขาช่วยข้าไว้เยอะจริงๆข้าได้บอกเขาเกี่ยวกับเรื่องเจ้าแล้วเจ้าสามารถไปที่นั่นเพื่อช่วยเหลือผู้อาวุโสมู่ได้และทำงานเป็นช่างซ่อมบำรุงของสำนัก แน่นอนไม่มีปัญหาหนิงเฉิงรีบตกลงทันทีตราบใดที่เขาสามารถรักษาชีวิตของเขาเอาไว้ได้เขาก็ยินยอมจะทำหนิงเฉิงรู้ว่ามีความลับอยู่ในร่างกายของตัวเองแต่เขาเชื่อว่าด้วยความเร็วในการบ่มเพาะในไม่ช้าเขาก็จะสามารถปกป้องตัวเองได้ จี้ลั่วเฟยพยักหน้าก่อนจะตอบกลับไปว่า เจ้ารออยู่ที่นี่ก่อนอย่างน้อยเจ้าก็รวบรวมลมปราณได้สำเร็จแล้วคราวนี้ข้ากลับมาพร้อมกับหินลมปราณก้อนหนึ่งด้วยมันจะช่วยเจ้ารวบรวมพลังฉีได้แต่ข้าก็ไม่คิดว่าเจ้าจะประสบความสำเร็จในการรวบรวมลมปราณแล้วไม่มีอะไรดีไปกว่านี้แล้วล่ะเจ้าอยู่ที่นี่ต่ออีกสักสองสามวันแล้วค่อยไปที่สำนักหนิงเฉิงนั้นฉลาดมากเขาเข้าใจทันทีว่าทำไมจี้ลั่วเฟยถึงพูดแบบนี้เมื่อจี้ลั่วเฟยรู้ว่าเขาประสบความสำเร็จในการเข้าสู่ขอบเขตการรวบรวมลมปราณซึ่งมันเป็นเรื่องที่ไม่ปกติอย่างแน่นอนและด้วยเหตุนี้เองเธอจึงบอกให้เขาอยู่ที่นี่อีกสักสองสามวันเมื่อถึงเวลานั้นแม้ว่าผู้คนจะรู้ว่าเขาสามารถรวบรวมลมปราณได้แล้วแต่ทุกคนก็จะคิดว่ามันเป็นเพราะความช่วยเหลือของจี้ลั่วเฟยหนิงเฉิงกำลังจะขอบคุณเธอแต่เขาก็สังเกตเห็นได้ว่าใบหน้าของจี้ลั่วเฟยนั้นดูผิดไปเล็กน้อยมันทั้งซีดและขาว เจ้าเป็นอะไรนะนี่เจ้าสบายดีไหม หนิงเฉิงถาม ทันใดนั้นจู่ๆจี้ลั่วเฟยก็เดินโซเซหนิงเฉิงรีบก้าวเข้าไปข้างหน้าเพื่อรับร่างกายของเธอเอาไว้ร่างกายของจี้ลั่วเฟยปล่อยกลิ่นหอมอ่อนๆออกมาแต่ก็มีกลิ่นเลือดจางๆปะปนอยู่ด้วย จี้ลั่วเฟยไม่รอให้หนิงเฉิงถามต่อเธอรีบผลักหนิงเฉิงออกไปและพูดว่า ข้าสบายดีข้าขอไปพักผ่อนก่อนอีกสักพักข้าจะออกมาคุยกับเจ้า หลังจากที่เธอพูดจบจี้ลั่วเฟยก็เดินเข้าไปในห้องที่อยู่ใกล้หนิงเฉิงมองดูฝ่ามือของเขาและก็ต้องตกใจอย่างมากที่ฝ่ามือของเขานั้นปรากฏรอยเลือดจางๆหนิงเฉิงเข้าใจทันทีว่าจี้ลั่วเฟยได้รับบาดเจ็บสาหัสเมื่อกี้ที่เขาพยุงเธอสภาพอาการบาดเจ็บของเธอก็สามารถมองเห็นได้อย่างชัดเจน เขามองไปที่ห้องของจี้ลั่วเฟยตอนนี้หนิงเฉิงรู้สึกลังเลเล็กน้อยแต่ก็ไม่ได้เดินเข้าไปในห้องจี้ลั่วเฟยอยู่ในขอบเขตรวบรวมลมปราณขั้นที่สามแล้วดังนั้นความสามารถในการฟื้นตัวของเธอจึงสูงกว่าเขามากเห็นได้ชัดว่าสำนักชางฉิงดูเหมือนจะไม่ใช่ภูมิภาคที่ปลอดภัยเช่นกัน เวลาผ่านไป ในตอนที่จี้ลั่วเฟยได้กลิ่นของอาหารลอยออกมาเธอรีบเปลี่ยนเสื้อผ้าชุดใหม่ก่อนที่จะเดินออกมาจากห้องหนิงเฉิงที่สังเกตเห็นจี้ลั่วเฟยเขาก็รู้สึกได้ว่าใบหน้าของเธอไม่ได้ซีดเหมือนเมื่อก่อนแล้ว นี่เจ้ากำลังทำอะไรอยู่เหรอ จี้ลั่วเฟยถามด้วยน้ำเสียงประหลาดใจอย่างมากขณะที่เธอมองดูโต๊ะไม้เล็กๆที่มีจานสีใบวางอยู่และซุปอีกหนึ่งจานวางเอาไว้ ในความทรงจำของเธอหนิงเฉิงเคยทำอาหารซะเมื่อไหร่ล่ะยิ่งไปกว่านั้นแล้วแม้แต่อาหารที่เขาทำยังดูน่ารับประทานมากอีกด้วยหนิงเฉิงยิ้มอย่างแจ่มใสก่อนจะกล่าวว่า ก็แน่อยู่แล้วข้าทำอาหารให้เจ้ากินนะสิมามาลองชิมหน่อย เห็นได้ชัดว่าจี้ลั่วเฟยไม่ใช่คนช่างจ้อมากนักแม้ว่าเธอจะแปลกใจที่หนิงเฉิงทำอาหารได้แต่เธอก็ไม่ได้ถามถึงเรื่องนี้เธอไม่รู้ว่าอาหารที่หนิงเฉิงทำนั้นอร่อยหรือว่าเธอหิวจริงๆแม้ว่าเธอจะทานอาหารไปหลายชามเสร็จแล้วเธอก็ยังรู้สึกเหมือนไม่อิ่ม หลังจากรับประทานอาหารเสร็จหนิงเฉิงก็รีบจัดจาน ช้าก่อน จี้ลั่วเฟยหยุดหนิงเฉิงเอาไว้เธอตะโกนเรียกเขาและพูดว่า จานชามพวกนี้ข้าจะเป็นคนล้างมันเองเจ้าไม่ต้องทำเรื่องแบบนี้หรอก จี้ลั่วเฟยยังพูดไม่ทันจบเธอก็นึกถึงปัญหาอะไรบางอย่างขึ้นมาได้หนิงเฉิงไม่ได้ทำอาหารแบบนี้อย่างแน่นอนเขาจะเตรียมอาหารอร่อยเช่นนี้ได้อย่างไรเธอกระแลมออกมาสองสามทีก่อนจะเปลี่ยนเป็นสีหน้าจริงจังและพูดว่า เจ้าช่วยนั่งรอก่อนได้ไหมมีบางอย่างที่ข้าอยากพูดกับเจ้า หลังจากรอให้หนิงเฉิงนั่งลงแล้วจี้ลั่วเฟยก็เริ่มหยิบหนังสือที่ทำมาจากหนังบางๆสองเล่มมาวางไว้ในมือของหนิงเฉิงและพูดต่อว่า ปู่ของเจ้าทิ้งสิ่งนี้เอาไว้เขาฝากมันไว้กับข้าเพื่อมอบให้กับเจ้าตอนนี้เจ้าสามารถรวบรวมลมปราณได้สำเร็จแล้วมันถึงเวลาที่ข้าจะมอบสิ่งนี้ให้กับเจ้า หนิงเฉิงรับหนังสือบางๆสองเล่มมาอย่างเงียบๆ เขาเข้าใจได้ชัดเจนว่ามันเกิดอะไรขึ้น ถึงแม้เขาจะนิสัยเสีย และปู่ก็ชอบตามใจเขาจนมากเกินไป แต่เขาก็ยังรู้ว่าหนิงเฉิงนั้นเป็นคนแบบไหน หนังสือหนังเหล่านี้จะต้องเป็นวิธีการบ่มเพาะเป็นมรดกตกทอดของตระกูลหนิง สิ่งเหล่านี้ถูกฝากไว้กับจี้ลั่วเฟยเพื่อส่งต่อให้เขา แต่เหตุผลที่จี้ลั่วเฟยมอบหนังสือเหล่านี้ให้กับเขานั้น ไม่ใช่เพราะความสำเร็จในการรวบรวมลมปราณของเขา แต่เป็นเพราะเธอรู้สึกว่าหนิงเฉิงในปัจจุบันและหนิงเฉิงในอดีตนั้น แตกต่างไปจากเดิมอย่างสิ้นเชิง เมื่อเห็นหนิงเฉิงรับหนังสือเหล่านี้ไว้แล้ว จี้ลั่วเฟยก็ถอนหายใจ มันเหมือนกับว่าเธอได้ยกภูเขาออกจากอก เธอดูเหมือนจะดีใจที่เธอทำเรื่องแบบนี้เสร็จสิ้น เธอหยิบกล่องไม้เล็กๆออกมาอีกอันหนึ่ง แล้วมอบให้กับหนิงเฉิง ข้างในนี้คือหินลมปราณ เจ้าสามารถใช้มันเพื่อบ่มเพาะได้